อวสานชุดว่ายน้ำแท็คภรัณยูใส่ชุดทูพีซสุดเซ็กซี่ แถมเก็บเรียบไม่มีโผล่โพสต์ภาพเดียวทำเอาเพื่อนๆถึงกับต้องร้องกรี๊ดกันเลยทีเดียว เมื่อแท็คภรัณยูได้หยิบบิกินี่ของภรรยาเบลอดิลามาใส่ พร้อมกับโพสท่าสุดเป๊ะ ยืนถ่ายรูปหน้ากระจก และได้เขียนแคปชั่นพร้อมติดแท็กไปหาเพื่อนๆว่า พี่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  @ตุ๊กกี้66 @เอมมี่_กลิ่นประทุม @อุ้มลักขณา @ลีเดียสลันรัตน์พอได้ไหมไม่เห็นจะใส่สบายเลย รัดไข่ รัดนมมันเซ็กซี่ตรงไหน กางเกงมันเข้าตูดอีก #อวสานชุดว่ายน้ำ #อวสานอาหารเช้า #อวสานวันเสาร์ #ภาพนี้จะติดตาตรึงใจ #ทะเลจืดเลยกู #ต้องลงมาลัยไทยรัฐแล้วหน้าหนึ่ง #ขอเมนสักพันสักหมื่น #กูแท็บเก่งบอกเลยลูกสาว งานนี้ทำเอาเพื่อนๆถึงกับขำพรวดออกมา และอวสานอาหารเช้ากันเลยทีเดียว เพราะไม่คิดว่าแท็กจะใส่แล้วดูเป๊ะ เก็บได้เรียบขนาดนี้ แม้จะดูแปลกๆไปบ้าง แต่ก็ได้อยู่นะชุดนี้ ขอขอบคุณภาพแท็ก_ภรัณยูภาพและแหล่งข้อมูลข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ